ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ใครที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสองไม่ทัน ยังพอมีหวังนะครับ เมื่อวานนี้นายกได้บอกกับผู้ประกาศข่าวและสำนักพิมพ์ทุกช่องว่า อาจจะมีโครงการคนละครึ่งเฟสสามและเฟสสี่ตามมา จะมีการลงทะเบียนเมื่อไหร่ และจะได้เงินงวดนี้กี่บาท เดี๋ยวมาดูกันครับ หากคุณชอบข่าวการแจกเงินนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia คุณจะไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินในทุกๆวัน และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สตางค์จะสามารถส่งข่าวให้คุณก่อนใคร ได้เฉพาะคนที่กดกระดิ่งเท่านั้น ประโยชน์ของคุณคืออะไร หนึ่ง คุณจะได้รู้ข่าวก่อนใคร สอง คุณอาจจะมีโอกาสได้รับเงินก่อนใครกับช่อง satangmedia คุณยิ่งดูยิ่งมีโอกาสได้เงินนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ สตางค์ได้รับข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ ได้ไปสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเมื่อวานนี้ บอกนายกนะฮะ บอกผู้สื่อข่าวว่าคนที่เข้าโครงการคนละครึ่งแล้วเนี่ยจะมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาให้สามวัน ทำไมช้าจังล่ะ เมื่อลงทะเบียนได้แล้วควรจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาใจเย็นๆ คุณผู้ชมครับ เขาจะมีการตรวจสอบอีกครั้งว่าคุณเข้าคุณสมบัติหรือไม่ ถ้าคุณเข้าคุณสมบัติภายในสามวันเขาตรวจเสร็จจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วค่อยมายืนยัน ทีนี้ถ้าคนที่ไม่ได้เข้าคุณสมบัติจะถูกตัดสิทธิ์ และเอาสิทธิ์ที่เหลือเนี่ย อาจจะนำมาเปิดคนละครึ่งเฟสที่สอง เฟสที่สาม แต่มันยังไม่สามารถเปิดได้ แค่จำนวนสิทธิ์ยังไม่พอ อย่างแรกท่านนายกบอกว่า ต้องดูสถานการณ์โควิดก่อน ถ้าหากว่าโควิดที่เราได้วัคซีนในอนาคตเนี่ยได้ฉีดกับคนไทยแล้ว ปรากฏว่าเศรษฐกิจดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องใช้โครงการเพื่อที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจ ก็อาจจะไม่มีคนละครึ่ง แต่ถ้าหากว่าโควิดมันยังมาอยู่นะ แล้ววัคซีนที่เข้ามาในประเทศไทยก็ยังไม่เข้ามาสักที เศรษฐกิจยังย่ำแย่อยู่ อาจจะมีการกลับมา เมื่อไหร่นั้นต้องดูอนาคตโดยเฉพาะโควิดเป็นหลัก ต่อมาคำถามที่สองแล้วงวดนี้จะได้ สามพัน สามพันห้าร้อย มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ ท่านนายกบอกว่ายังตอบไม่ได้ ขึ้นอยู่กับเงินการคลังของรัฐบาล นั่นหมายความว่าณเวลานั้นที่จะมีการ จัดโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่นั้น เงินการคลังมีเงินเหลือเท่าไหร่ คุณผู้ชมครับ ฟังให้ดีนะ เงินทุกโครงการที่เขาแจกมาเยียวยาเนี่ยเป็นเงินกู้หมดเลยนะครับ ทุกครั้งที่ใช้เงินต้องพึงระวังเสมอว่าในอนาคตลูกหลานของเราจะต้องใช้จ่ายหนี้ที่เราใช้ไปในวันนี้ด้วยความจำเป็น เพราะฉะนั้นแล้วใช้เงินให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนี้นะครับ นักข่าวถามต่อว่าแล้วใครคะที่เป็นคนต้นคิดโครงการคนละครึ่ง เปิดเผยได้ไหมคะท่านนายก เพราะว่าทุกคนนะครับต่างชื่นชมว่าเป็นโครงการที่ดี รวมถึงฝ่ายค้านยังชมนายกนะครับว่าโครงการนี้ผ่านมากเลย เพราะสามารถสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ได้ ท่านนายกก็บอกว่า <laughs> คนคิดนะหรอ เป็นฐานระดับนโยบาย เขาจะเสนอนายกว่าจะมีโครงการต่างๆเพื่อจ่ายเงินประชาชน นายกก็บอกกับคนที่คิดนโยบายว่าหยุดก่อน จะจ่ายเงินอย่างเดียวไม่ได้ จะแจกเงินอย่างเดียวไม่ได้ ข้างเดียวไม่ได้เด็ดขาด มันจะต้องมีการจ่ายสมทบ และต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีการใช้จ่ายให้มากขึ้น ก็เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ในระดับฐานนโยบายก็ไปคิดมาจนออกมาเป็นคนละครึ่งนั่นเองครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็จะจ่ายเป็นระยะนะครับ ให้นโยบายทุกๆสามเดือน เพราะฉะนั้นแล้วคนละครึ่งเฟสที่สองนี้ นโยบายครอบคลุมระหว่างมกรากุมภามีนา รอช่วงปลายกุมภาหรือช่วงปลายมีนา รอดูว่ารัฐบาลจะมีนโยบายอะไรมาอีกที่เกี่ยวกับการแจกเงินคนไทย หนึ่งในนั้นบัตรคนจนปีหกสี่น่าจะมาแน่นอน เพราะว่าเลื่อนตั้งแต่ต้นปีมกราแล้วนะครับ คิดว่าบัตรคนจนมาแน่ แต่จะมีอะไรมาพร้อมกับบัตรคนจนไหม รอลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับ นายกบอกว่านี่แหละคือหลักการของผม แต่จะทำอย่างไรให้ฝ่ายนโยบายไปคิดมาว่าจะมีนโยบายแจกเงินอย่างไรอีกนะครับ คุณผู้ชมเห็นด้วยไหมว่าคนละครึ่งเฟสสามและเฟสสี่ควรจะกลับมา เห็นด้วยบอกชื่อและจังหวัดที่ชมอยู่และบอกว่าเห็นด้วยเพราะอะไร ไม่เห็นด้วยไม่ว่ากัน บอกชื่อและจังหวัดบอกเหตุผลว่าทำไมไม่เห็นด้วย สตังยอมรับความแตกต่างแต่จะไม่แตกแยกนะครับ ถ้าว่าคนละครึ่งเฟสสามและเฟสสี่มีความชัดเจนมากขึ้น คุณผู้ชมจะเป็นคนกลุ่มแรกที่รู้ข่าวนี้ และสตังจะบอกแบบละเอียดเกี่ยวกับการเตรียมตัวที่จะได้รับลงทะเบียนอีกครั้ง กับรายการสาระแชร์ประชารัฐ คลิปวิดีโอสั้นหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ กดติดตามช่อง satangmedia และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ รู้ข่าวก่อนมีโอกาสได้เงินก่อนครับ